สวัสดีครับผม มื้อนี้อ่าพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ อยู่ตรงไร่ตรงนานะครับ ผม อ่าบรรยากาศบ้านเฮานะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ พายางชมนะครับ เบิ่งงัว เบิ่งงัวนะครับนี่ งัวน้อยครับ ครับผมมีทั้งลูกอ่ามีใบนะครับ มีใบแล้วก็บ่มีใบนะครับ ก็พอซ้ำหนึ่งนี่แหละครับ ของงัวบ้านๆอยู่ทงไร่ทงนา ครับผมนี่สำหรับไอ้บ่อนี่นะครับ ผมเลี้ยงบักหอยครับ บ่ได้ บ่ได้เชิงว่าเลี้ยงนะครับปล่อยบักหอยลงไปนะครับปล่อยหอยเชอรี่ลงไปครับ มันก็ออก ขึ้นมาไข่ในต้นไม้ในตอไม้ที่ผมปักไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยปลาดุกลงไปครับปลาดุกอุย ปลูกหญ้าครับในฝั่งคลองก็ ปลูกหญ้า ไว้ให้งัวครับ ปลูกหญ้าให้งัว อีนี่อีเฒ่าก็มัวครับ อีแม่เฒ่า สมอ่าผสม ผสมอ่าวีโก้สองล้านไปนะครับ แม่นี่ผสมไปวีโก้สองล้านได้ลูกแล้วตัวหนึ่งครับ ไอ้แม่นี่ลูกลูกพ่อแดงอลังการครับ ซื้อมาจากเพื่อนอีกที่หนึ่งครับแต่บ่ทันปานใดนะฮะ <laughs> บ่ใครคุ้นนำครับตัวนี้ ครับตัวนี้อ่าลูกพ่อ ปีศาจแดงครับ ลูกพ่อปีศาจแดง กะงัวกระโดน <laughs> ออกกระโดนติดกระโดนนะครับ ไอ้ตัวนี้นี่ บัก เค เอฟ สามหนึ่งครับลูกลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ก็ออกมากับบ่ทันปานใดนะครับ ของพร้อมครับบางนี้มันสิซื่อๆแหน่จักหน่อยครับ อ่ะออกมาเบิ่งมาเร็ว นี่ครับ ลูกพอ KF สามหนึ่งครับ ลูกงัวแม่แม่ใหญ่นั่นครับ ลูกงัวแม่ตัวนั้น นี่ปล่อยมันกินหญ้าครับวันนี้ ฟ้าฝนก็คือสีครึมๆอยู่ครับก็เปลี่ยนเปลี่ยนแดดออกมาผมก็เลยออกมาตากแดดแน่นะครับ พองัวออกมาปุ๊บ ครึมฟ้าครึมฝนมาอีกแล้วครับเดี๋ยวมันกินหญ้าอิ่มจักหน่อยผมก็สิเอาเข้าคอกครับ นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา หน้าแป้งนี่ก็ตัดเรียบร้อยครับตัดเขา จ้างเพิ่นตัดก็ สามพันห้าครับ สามพันห้าร้อยบาท หน้าประมาณยี่สิบไร่นะครับ ยี่สิบเอ็ดไร่ ครับผมบรรยากาศอยู่จังสี่ก็มีความสุขครับ ยามมีงานก็ไปเฮ็ดนะครับ ผมก็เฮ็ดงาน งานแอร์เป็นหลักนะครับงานแอร์งานไฟฟ้า รับเบิดทุกอย่างครับแอร์ไฟฟ้า ครับนี่ผมเอาบรรยากาศมาให้ดูแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวจังหน่อยสิออกไปใส่เบ็ดแล้วครับ คึมๆมาเนี่ยนี่ป้ากับบอนในป้าเขาแล้วครับ นะครับผม ใส่เบ็ดในคลองอีสานเขียว เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งคลองจังหน่อยครับ <laughs> ปลาใหญ่เลยครับผม มีปลาใหญ่ครับพอบริดูดมาสองปีแล้วครับ ฟางคลองกับปลูกหญ้าน้ำปลูกกล้วยน้ำครับให้งัวกินน้ำให้คนกินน้ำ นี่เขียบ เดี๋ยวพายางอีกจังหน่อยกันครับ อ้อยก็มีครับอ้อย เพิ่นว่าไอ้งัวออกปลูกยาก ให้เอาอ้อยให้มันกิน ก็เลยมันเหลือกินก็เอามาเน็บไว้ครับก้อใหญ่ครับ ได้ปลูกได้ปลูกไปครับ กล้วยหอมทองครับ ตะไคร้ไว้แต่ใส่ต้มไก่ <laughs> หลักๆอยู่นี่คือต้มอย่างเดียวครับ ข่าตะไคร้ต้นกล้วยตัวนี้ก็ใหญ่แล้วปลูกพร้อมกันครับ มันก็มี นี่ก็จะใส่ ลาบเท่า นะครับผม ใบหัวเสือครับ สำหรับคนมักอะแซ่บ <laughs> แต่ผมก็บ่เท่าใดครับ โหระพากำลังงาม ขิงกับทรายปลูกใส่คุไว้ครับ เน็บใส่คุไว้ บักนาว บักนาวคือบักสมบุครับตัวนั้น นี่ อ่าสีดานะครับผมก็ต้อนมาแต่บ้านครับต้อนมาแต่อยู่อยู่ในบ้าน ประมาณตอนนี้มันได้จักเดือนบุนี่แต่ว่าจอหน่วยแล้วครับ จอหน่วยแล้วเริ่มเป็นดอกจอหน่วยขึ้นมาแล้ว เป็นสีแล้วครับอยู่แบบ อินดี้แหน่จักหน่อย <laughs> ข่าวก็มี เขียบกันยังยังหลายอยู่ครับของบางบางต้นมันก็เบิดไปแล้ว แก้วมังกรก็ เก็บกินไปหลายชุดแล้วครับปลูกแค่ในกระถางนี่ครับ ในถังใส่ถังไว้เอาขี้งัวใส่ไว้ข้างบนฝนตกมาให้มันละลาย ปุ๋ยในขี้งัวลงไปใส่หากมันครับ เขียบยังหลายหน่วยอยู่ครับ มาเด้อครับผู้ใดอยากกินบักเขียบ เอาไปบ่ม <laughs> อันนี้แหละครับนี่ต้นอ่าต้นมันป่า วันนี้ไปล้อมมาครับไปล้อมมาไว้ ขายเคลื่อนครับต้นนี้ครับ ต้นใหญ่เติบครับ ประมาณสิบนิ้ว สิบนิ้วสิบนิ้วได้อยู่ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบนิ้ว ความสูงกะ สูงสูงแห้งอยู่ครับ หลายเมตรอยู่ สิบเมตรอยู่มั้งครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจมีสามต้นนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับอันต้นนี้ก็น้อยลงมาเนี่ย อันนี้ก็ประมาณสี่นิ้วห้านิ้วสี่นิ้ว ต้นนี้ต้นนี้ซ้ำนี่ครับ กำกำหลอบกำหลอบเลยครับต้นน้อยๆมันไม่ได้ออกแดดนะครับ มันอยู่เต็นไต่ต้นใหญ่เขาต้นใหญ่เขาก็ขึ้นแซมไป ก็เลย บ่สมบูรณ์ปานใดแต่ว่าต้นนี้นี่สมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ นี่ครับ ได้หาได้เฮาหาครับ ช่วงนี้ ยุคนี้ ตัดได้เน็บแป๊บ ตัดทางออกก็เอามาเน็บไว้ครับให้มันขึ้นเป็นบ่เป็นก็อีกเรื่องนึงครับ ดอกคงดอกแค่มันก็หล่นลงมาก็เป็นนี่ใบกะเพรา ไว้ผัดไก่ครับ ผัดไก่ต้มไก่ได้เบิดครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งบักหอยจูบ บักหอยจูบจับกันเป็นปั่นๆอยู่เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาไปผัดล่ะครับ เก็บโหระพาอยู่หม้องนั้นพอดีครับ เห็นบ่น้อพี่นี่ หอยจูบก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับ หน่วยใหญ่ครับหน่วยใหญ่อยู่พอกินแล้วครับ เดี๋ยวสินำไปผัดมื้อนี้ นี่ขั้นกันน้ำ <laughs> ปั่นก็พอครับ เบิดดินสามสิบสอบมันลือสิลือแนวใดบ่ครับ หากินแต่อ้อมฝายนี่ก็พออยู่แหละครับ บ่ได้หาขายนะครับหากินครับหาอยู่หากิน ใส่เบ็ดทิมไว้แถวนี้ก็พอได้กินอยู่ครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอลาไปใส่เบ็ด หาเก็บบักหอยก่อนครับผม สวัสดีครับ